การติดต่อสื่อสารที่สร้างประโยชน์ร่วมกันมากที่สุดเนี่ยเราเรียกว่าระดับการพูดโน้มน้าวจูงใจผู้อื่น เกิดประโยชน์กับผู้ฟังในมุมไหนได้บ้าง ต้องสื่อให้ครบทั้ง สาม องค์ประกอบ ถ้าเรามีแต่ข้อความเนื้อหาสาระไป แต่ไม่มีอารมณ์คนจะจดจำอะไรไม่ได้เลย ต่อให้เราพูดดีแค่ไหนนะ มันก็ต้องเคารพเรื่องความคาดหวังของผู้ฟังด้วย สวัสดีครับ ผมนพจาก CEO Noppakrit นะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะแบ่งปันเรื่องราวความคิดสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือผู้ที่ริเริ่มจะประกอบกิจการนะครับ เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยมีความคิดระดับกิจการมหาชน ว่าไปแล้วการเกิดเป็นมนุษย์มีภารกิจอย่างหนึ่งก็คือการติดต่อสื่อสารกับผู้คน และการติดต่อสื่อสารที่สร้างประโยชน์ร่วมกันมากที่สุดเนี่ยเราเรียกว่าระดับการพูดโน้มน้าวจูงใจผู้อื่น ผมก็จะมาแบ่งปัน ห้า เทคนิคนะในการพูดระดับที่โน้มน้าวจูงใจผู้อื่น เพื่อให้ตัดสินใจร่วมทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกับเราได้ การพูดจาการสื่อสารในระดับที่เชื่อมต่ออารมณ์กับคนอื่นได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกๆบทบาทหน้าที่ละ บางคนบอกว่าทำแต่เรื่องคอมพิวเตอร์น่าจะคุยกับเครื่องก็พอ ทำไมต้องคุยกับคนด้วย ก็เพราะว่าถ้าเราต้องการเติบโตเราต้องการเป็นผู้นำที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อธุรกิจหรือต่อผู้คนเนี่ยการเชื่อมต่อกับคนด้วยการสื่อสารก็เป็นหัวใจเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ดี ข้อแรกนะครับ ให้ผู้ฟังเป็นจุดศูนย์กลาง เวลาเราทำธุรกิจมันจะมีคำบอกว่าลูกค้าต้องเป็นจุดศูนย์กลาง customer centric แต่ในการพูดก็ใช้หลักเดียวกัน คือผู้ฟังเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ทีนี้คำว่าผู้ฟังเป็นศูนย์กลางหมายถึงยังไงล่ะ วิเคราะห์ความต้องการของผู้ฟังนะ สิ่งที่เราพูด เกิดประโยชน์กับผู้ฟังในมุมไหนได้บ้าง เรื่องราวที่สามารถเชื่อมต่อกับชีวิตของผู้ฟังของเราเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องประมาณไหน เพื่อทำให้เราสามารถคอนเน็กกับผู้ฟังได้ ถ้าเรื่องของเราเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับระดับของคนฟังนะระดับคนฟังอยู่ระดับบน แต่เราไปพูดเรื่องใต้สะดือเยอะแปลว่ามันไม่เข้าละ คนฟังของเราอยู่ระดับกลาง เราใช้ศัพท์สูงเกินไปอ่ะ ไม่เหมาะกับเขา เขาฟังแล้วก็มีความเครียดและเชื่อมต่อกันไม่ได้ การที่เราจะจูงใจเขาก็จะหมดโอกาสไปเลย มันสามารถเป็นไปได้ทั้งสื่อสารแบบหนึ่งต่อหนึ่ง เป็นกลุ่มย่อย หรือว่าเป็นแบบมวลชนกลุ่มใหญ่ ก็ใช้หลักเดียวกัน ถ้าเราไปสื่อสารกับคนเดียวก็ต้องเข้าใจ background ของคนนั้น ถ้าเราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวก็ต้องรู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรอยู่ บุคลิกภาพเขาเป็นยังไง หรือไม่มีข้อมูลมาก่อนเลย ตอนที่เจอกันเนี่ยต้องประเมินจากภาพที่เราเห็น และใช้คำถามยิงนำทาง เพื่อดูว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะมีความต้องการในเรื่องไหนอยู่บ้าง คำหาเป้าให้เจอแล้วค่อยส่งสารออกไป เราก็จะพูดคุยกันได้ดีขึ้น ข้อที่สองเรียกว่าการสื่อสารโน้มน้าวเนี่ยจำเป็นต้องวางโครงสร้างเนื้อหา ซึ่งการวางโครงสร้างเนื้อหามันก็จะมีสามท่อนหลักหนึ่งคือ ท่อนเริ่มต้นนะสองท่อนกลางสามคือท่อนจบนะเริ่มต้นต้องทำให้คนแบบตื่นเต้นอยากตามนะถ้าเริ่มต้นก็เฉยๆละคนก็เอ้ยขอหมอนดีกว่าเตรียมหลับละ พอตรงกลางเนี่ยเรื่องราวต้องกลมกลืนกับไอ้เรื่องที่เริ่มต้นมานะไม่ใช่ว่าเราเริ่มต้นเรื่องนึงแต่พอกลางกลายเป็นหนังคนละม้วนคนก็จะงงนะ และตอนจบตอนที่สามต้องจบแบบจับใจหรือสามารถ call to action ได้เพื่อเรียกร้องให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างนะถ้าพูดถึงการคุย เดียวๆเนี่ย นักขายจะใช้เทคนิคนี้กันเยอะแต่ว่าเวลาคุยกับมวลชนเป็นกลุ่มๆเนี่ยเราก็ต้องมีออกแบบมานะโดยส่วนใหญ่โครงสร้างเนื้อหาถ้าเราคุยกับกลุ่มคนเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นอยู่ในระหว่าง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาแล้วตรงกลางเนี่ยจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยท่อนจบก็ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่รู้ไปแบบสารวนอยู่กับการเริ่มต้นซัดเข้าไปหนึ่งในสามคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนจะเริ่มบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเริ่มสักทีวะมันทำให้อารมณ์คนมันเซ็งนะเหมือนกับดูหนังนะหนังมันก็มีเรื่องของไตเติ้ลนิดนึงแล้วก็เดินเรื่องเดินเรื่องต่อเนื่องมาให้มันกลมกลืนกับช่วงไตเติ้ลที่เริ่มมาเวลาจบหนังก็จะจบแบบจับใจเพื่อทำให้เราได้ feeling นั้นกลับบ้านการพูดคุยก็เหมือนกันข้อที่สามเวลาสื่อสารเนี่ยต้องสื่อให้ครบทั้งสามองค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งคือเนื้อหาเนื้อหาสาระแน่นอนถ้าไม่มีเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะสื่อสารอะไรนะองค์ประกอบที่สองคืออารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกต้องไปไม่ใช่มีแต่เนื้อหาแต่ไร้อารมณ์คนก็ไม่อยู่กับเราองค์ประกอบที่สามคือสิ่งที่เราได้ทำถ้ามีสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยเราจะกลายเป็นคนน่าเชื่อถือไม่ใช่คนที่พูดแต่ปากนะบางคนมีแต่เนื้อหาอัดแน่นเลยแต่ไร้ความรู้สึกมันจะเชื่อมอารมณ์คนฟังไม่ได้หรือบางคนมีเนื้อหา มีความรู้สึกแต่ ไม่มีประวัติพิสูจน์ทราบว่าเป็นคนแบบนั้นก็กลายเป็นไม่น่าเชื่อถือการโน้มน้าวคนอื่นก็จะยากขึ้นละข้อที่สี่ เราต้องใช้การสื่อสารที่ขับเคลื่อนอย่างมีพลังนั่นหมายถึงว่าเวลาพูดคุยกับคน มันจะต้องส่งทั้งเนื้อหาสาระที่พอดีพอดี แล้วส่งทางด้านอารมณ์ความรู้สึกด้วย เรื่องเศร้าทำให้ทุกคนเห็นใจเนี่ย อารมณ์เราต้องสื่อออกมาเป็นเรื่องเศร้า ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องสนุก อารมณ์เราต้องแบบสนุก ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่อง inspire คน อารมณ์ของเราต้อง inspire ส่งพลังให้เขาฮึกเหิมขึ้นมาได้นะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะอารมณ์จะเป็นตัวห่อหุ้มบางสิ่งบางอย่างที่เราสื่อสารไป ถ้าเรามีแต่ข้อความเนื้อหาสาระไป แต่ไม่มีอารมณ์ คนจะจดจำอะไรไม่ได้เลย คนจะจดจำสิ่งที่เขาประทับใจ และสิ่งที่เขาประทับใจมันมาจากอารมณ์ที่เราเชื่อมต่อที่ต้นกำเนิดเราส่งไปเชื่อมต่อเขาได้ นั้นเคล็ดลับสำคัญก็คือต้องรักษาอารมณ์ แล้วอารมณ์ของเราเนี่ยเราต้องไม่เป็นคนทำลายมัน บางคนอารมณ์พีคอยู่แล้ว ก็ ดึงลงมาไปเล่าเรื่องไร้สาระอีกทำให้อารมณ์มันไม่ได้มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง การพูดโน้มน้าวใจคนที่ดีมันต้อง พุ่งขึ้นพุ่งขึ้น พุ่งขึ้นสุดจุดสุดยอดคือ peak state เนี่ยตอนที่เราจบการพูดเลย เวลาเราสื่อสารกับคนน่ะไม่ใช่พูดภาษาออกจากปากอย่างเดียว มันมีเรื่องของภาษากายด้วยนะเพราะคนฟังเขาจะแยกแยะสามส่วนด้วยกันหนึ่งก็คือเรื่องของเนื้อหานะเนื้อหานี่คนให้ความสำคัญประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะที่ impact คนอะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเป็นเรื่องของน้ำเสียงต่างๆถ้อยคำที่เลือกใช้ พวกนี้คนก็จะให้ความสำคัญอยู่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่มีอิทธิพลมากสุดก็คือภาษากาย ไม่ว่าจะเป็นสายตา รอยยิ้มนะ รวมถึงท่าทางต่างๆที่เราแสดงออกเนี่ยคนจะให้น้ำหนักถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าอารมณ์ของผู้คนเนี่ย มันก็มาจากการเชื่อมต่อจากภาษากายแววตาต่างๆ รวมถึงน้ำเสียงถ้อยคำนะเป็นตัวที่ส่งอารมณ์คน แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนมีความเข้าใจประเด็นต่างๆ เมื่อเราใช้ทั้งสามองค์ประกอบนี้ครบเนี่ยก็ทำให้การสื่อสารของเรานี่ impact มากขึ้น ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือให้จบการพูดในขณะที่คนยังรู้สึกอยากฟัง <laughs> มันเหมือนกับว่าเราไปสั่งอาหารน่ะอย่าสั่งเยอะเกินจนเราเกี่ยงกันกินนะเธอช่วยกินนี่หน่อย ฉันไม่ไหวละ ถ้าเป็นแบบนี้ความประทับใจในมื้ออาหารนั้นมันจะลดน้อยถอยลง เช่นเดียวกัน ต่อให้เราพูดดีแค่ไหนนะ มันก็ต้องเคารพเรื่องความคาดหวังของผู้ฟังด้วย ถ้าเราบอกเขาว่าเราพูดสองชั่วโมง พูดดียังไงก็จบในสองชั่วโมง ถ้าลากไปสองชั่วโมงครึ่ง บางครั้งคนเริ่มรู้สึกว่ามันอิ่มละ มันพอละ ก็ทำให้คุณค่าของเราพร่องไปนะนี่คือหลักสำคัญ ห้าเทคนิคในการพูดโน้มน้าวจูงใจผู้อื่นให้ได้ผลชะงัดเลย ใครชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพื่อเราแลกเปลี่ยนมุมมองในการต่อเติมบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต่างคนต่างมีความเข้าใจที่มากขึ้น และที่สำคัญก็คือ ถ้าใครชอบเรื่องราวดีๆ ที่ผมแบ่งปัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันนะครับ